สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ 4 สิงหาคม 2566 นะครับ ก่อนออกเดินทางพี่น้อง กับจะพาท่านผู้ชมครับ มารับชมปู่ 72 นะครับ บ่ได้เดินทางไปหาปู่อยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อครับ ปู่ไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดนะครับ ปู่ไปจำพรรษาอยู่ที่อื่นเนาะพี่น้องครับ ประมาณ 3 ถึง 4 เดือน ปู่จังจะกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัด เนาะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าครับปู่ส่งตัวเลขมาให้บ่าวเฒ่าแล้ว เนาะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เนาะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนาะครับ งวดที่ผ่านมา ตัวเลขครับในตารางนะครับ 53 35 53เด้อพี่น้อง เนาะครับผม 3553นะครับอยู่ในตารางนะครับ ในตารางปู่เดินดี แล้วก็สูตรปู่ก็เดินดีพี่น้องครับ ปู่ว่าถ้าบ่ชอบชุดที่ปู่จับคู่ให้เนาะครับก็จับเองในตารางเลยในชุดในตารางท่านผู้ชม ปู่ส่งมาให้ต่องวดแล้วครับ นะครับ จังไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับ แล้วก็ปู่ส่งทางเดินเลขมาให้นำนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ มี FC ครับแฟนคลับทั้งช่องนะครับ ถามบ่าวเฒ่ามาหลายนะครับว่าบ่เดินทางไปหาปู่ 72บ่นะครับ เอาแจ้ง FC นะครับเด้อปู่บ่ได้จำพรรษาอยู่วัดพี่น้องนะครับ ปู่ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดอื่น นะครับ ปู่ว่าประมาณ 3 ถึง 4 เดือนถึงจะกลับมาที่วัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปู่สร้างศาลา ศาลาเสร็จแล้ว นะครับสร้างเสร็จแล้วก็ต้อง ไปจำพรรษาอยู่ที่อื่นก่อนนะครับผมเป็น ตามธรรมเนียมหรืออย่างนี้แหละครับพี่น้องนะครับผม ครับประมาณ 3-4 เดือนนะครับปู่จังจะกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเอาเดี๋ยวไปชมนะครับตัวเลขที่ปู่ส่งมาให้พี่น้องนะปู่ส่งมาให้แล้วนะปู่72ครับผม เอา ก่อนจะออกเดินทางพี่น้องฝนก็ยังตกอยู่นะครับด้านนอกฝนยังตกอยู่พี่น้อง นะครับผม เดินทางนะฝนนี่ก็ลำบากแน่นะครับผม เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับกล้องบ่าวเฒ่ากัน เดี๋ยวมั่วเดี๋ยวชัดแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขด้วยกันท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นชุดงวดที่ผ่านมานะพี่น้องนะปู่72นะครับท่านผู้ชม เลขในตารางปู่ครับ 553 นะครับ ปูว่าถ้าบ่ชอบชุดที่ปูจับให้นะครับ ก็จับเอาในนี้ได้เลยนะครับ ปูก็จับมีติด 3 มีติด 5 นะครับพี่น้องมา 53 นะครับท่านผู้ชม งวดนี้นะครับพี่น้องงวดนี้ปูส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวเบิ่งในไลน์ครับ เห็นชัดบ่ท่านผู้ชม ชุดทางเดินเลขนะครับเนาะอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อนี่ชุดที่ปูส่งมาให้นะครับเนาะชุดที่ปูส่งมาให้ นี่ครับ ปู่72นะครับเนาะนี่ชุดที่ปูส่งมาให้ นะครับ ทางเดินเลขที่มี 4 6 7 1 2นี่ครับงวดที่แล้วทางเดินเลขมี 3 มี 5 มี 6นะครับ0กับ1นะครับก็มาหา3มา1 1นะครับหา3ตัวนี้1กับ 1กับมา1 1ครับงวดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทางเดินเลขปูมี 4 มี 6 มี 7นะครับ ตัวประกบนะครับเนาะมี 1 มี 2นี่ครับสูตรทางเดินนะครับทางเดินนี่เข้าทุกงวดพี่น้องมาทุกงวดนะครับนี่ครับสถิติที่ปูเฮ็ดมาให้เบิงสถิติย้อนหลังนะครับงวด530กับ530มาด้วยกันครับงวด605นี่ครับ605เห็นชัดป่ะท่านผู้ชมครับผม กล้องบ่าวเฒ่าบ่ค่อยซูมนะพี่น้องเนาะนี่ครับ635ครับ มาด้วยกัน นี่ครับ6งวด530งวด605งวด872ครับ872งวด272นะครับผมงวด903นะครับมา03อันนี้ทางเดินงวดนี้4 6 7 1 2นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปูครับนี่ครับ จับคู่มาให้นี่ครับสูตรที่ปูจับคู่มาให้ท่านผู้ชมนะครับเอา ซูมบอกกล่องบ่าวเท่านี่ครับท่านผู้ชม นะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566นะครับในตารางปูมี 4 มี 6 มี 1 มี 2 มี 7 มี 8กับมีในตามทางเดินเลขที่ปูคำนวณนะครับเนาะชุดบนวิ่ง 6นะครับท่านผู้ชมครับเด่น6ครับ6 1 6 2 6 4นะครับ3ตัว 4 6 1 ล่างเด่น 2 กับ 7 เน้นที่ 2 ครับ 72 กับ 82 เน้นที่ 72ท่านผู้ชมนะครับนี่คือ ตัวเลขของปู 72งวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับเนาะ ปูบริอยู่วัดเด้อพี่น้องเด้อเลยบริเดินทางไปหาปูนะครับเนาะครับปูก็ส่งมาให้ด่วนนะครับปู 72นะครับแคปหน้าจอเอาครับชุดในตารางนะครับเนาะชุดทางเดินตัวเลขนะครับปูก็ส่งมาให้นำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับบนนะครับเด่น 6 วิ่ง 6 ครับผม 6 1 6 2 6 4 เน้นที่ 6 1 นะครับ3ตัว 4 6 1 ล่างเด่นวิ่ง 2 กับ 7 นะครับเนาะเด่นที่ 2 นะครับ 7 2 8 2 เน้นที่ 7 2ท่านผู้ชมนะครับชุดในตารางจะมี 4 มี 6 มี 1 มี 2 นะครับ มี 7 มี 8ท่านผู้ชมครับผม นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอพี่น้องครับ ดูชุดที่ปู่ให้มาด้วยนะครับผม ครับผม เห็นชัดปะท่านผู้ชมพี่น้องนะครับเนาะ ครับ ตัวนี้คือทางเดินเลขครับ ทางเดิน แคปเอาได้อพี่น้องเด้อ ทางเดินเลขนะครับผม กล้องบ่าวเฒ่าบ่ค่อยซูมปานใดพี่น้อง งวดนี้ 46712 นะครับ นี่ชุดที่ปู่จับมาให้นะครับ ชุดที่ปู่จับมาให้แล้วก็ส่งมาให้ครับผมนะครับ ชุดบนชุดล่างนะครับ ครับ นะครับ ตัวเลขของปู่ 72 นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับ ปู่ส่งมาให้แล้วนะครับ เพราะว่าปู่บ่ได้จำพรรษาอยู่วัดนะครับ ปู่ไปจำพรรษาอยู่ที่อื่นนะพี่น้องครับ แต่ว่าตัวเลขปู่ก็ส่งมาให้นะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่ สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ให้เอฟซีแฟนคลับทั้งช่องให้เพิ่นได้โชคนำนะครับผม ครับ ผู้ใดมักทางเดินเลขของปู่นี่ก็ถือว่าเดินดีนะครับผม 467 นะครับ อยู่แถวบน 467 แถวล่าง 1 กับ 2 นะครับ งวดที่ผ่านมาแถวบนนะครับ 356 แถวล่าง 0 กับ 1 นะครับ 5 กับ 3 มาด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เอาเนาะพี่น้องครับ จะได้ออกเดินทางคือเก่านะครับผม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนครับผม ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืน ฝนก็ยังตกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ